ตอนนี้ครับคุณผู้ชมทอมมี่ก็อยู่กับคุณจิรยุทธ์อดิเทพนรางกุลหรือว่าพี่ยุทธครับ ท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับทอมมี่ครับ
ครับพี่ยุทธครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงทราบผลิตภัณฑ์ของอีซูซุหมดแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อีซูซุ Mu X หรือว่า V-Cross เป็นต้น
ครับ ครับ
แต่อยากให้พี่ยุทธเจาะรายละเอียดแต่ละคันเลยครับเพราะเชื่อว่ามีหลายรุ่นย่อยอยู่พอสมควรเริ่มจากคันนี้เลยก็ได้นะครับพี่ยุทธครับ
ครับ ได้ครับ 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 รถคันที่เห็นด้านข้างพิยุทธนี่คือเป็นรถรุ่นพิเศษนะครับ ประกอบมาจากโรงงานแล้วก็มีการใช้โทนสี สอง สี ก็คือในส่วนของสีเทา opaque ใหม่ ที่ท่านมักจะติดว่าเหมือนสีเทาเหมือนรถสปอร์ตนะครับแล้วก็จะมีการใช้สีขาวมุก
ครับ
แต่ครั้งนี้นั้นมีการใช้ character พิเศษ ใช้โทนสีพิเศษตัดที่ภายนอก ล้อมีการใช้ล้อสีดำ แล้วก็ที่สำคัญครับ เป็นการขับเน้น inner ภายใน เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะมีในส่วนของโครงสร้างด้านในนั้นเน้นบรรยากาศโทนเทาดำ
อืม
รถที่เคยใช้จะเน้นความหรูหราใช้สีในส่วนของ Macchiato Brown วันนี้คือใช้โทนเทาดำ
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยมาครบหมดในนาม Isuzu Mu X Phantom
ครับ
แล้วก็คันที่อยู่ใต้หลังเลยคันที่อยู่บนเวทีนั่นคือรถยนต์ที่เป็นภารกิจพิเศษต่อยอดในส่วนของความสำเร็จในกับตัว Isuzu V-Cross โฟร์ โฟร์ นั่นคือ Master of All Roads Season สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ารถมีการไปถ่ายในสถานที่ต่างๆ แล้วก็รถยนต์มีการ perform ได้แตกต่างมากมาย ในงานมีรถทั้งหมด สิบสี่ คัน รถบางคันจะเน้นว่าเป็นรถแต่งพิเศษจากโรงงานอย่างเช่น Isuzu X Series นะครับ เป็นรุ่นที่ขายพิเศษ ขายควบคู่กับรุ่นมาตรฐานกับ D-Max เพราะฉะนั้นชุดแต่ง body part รอบคัน โทนคาดคู่ แล้วก็สีแดงดำ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกับรถยนต์ Isuzu X Series แล้วก็จะมีในส่วนของรถยนต์ที่เรียกว่า D-Max นั้นหลากหลายรุ่น D-Max แบบตอนครึ่งแต่งพิเศษเอาใจวัยรุ่นนะครับว่าตกแต่งแล้วจัดทรงแต่งซิ่งมีอะไรบ้าง หรือแม้แต่ Isuzu Highlander ที่แบบมาแบบเรียบหรู รถใช้ใส่มือเป็นอย่างไร หรือแม้แต่ Isuzu V-Cross โฟร์ โฟร์ ที่แบบเป็นรถที่แบบแต่งมาจากโรงงานครบกับรถที่เป็นแบบ character เฉพาะพร้อมๆกับ Outdoor Lifestyle การติดตั้งอุปกรณ์ที่แบบพิเศษพิเศษ มีการเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นแบบ bull bar มาในข้างทรงใหม่ จัดทรงช่วงล่างแล้วสูงขึ้น สอง นิ้ว แล้วก็มีในส่วนของ base rack แล้วก็อุปกรณ์ที่นอนเต็นท์บนหลังคาของ เอ อาร์ บี
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับพี่ยศครับแบบอยากจะสนใจรถอีซูซุไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับแต่อยากจะทราบเรื่องโปรโมชั่นนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างหรือว่ามีแคมเปญอะไรบ้างอะครับ
ครับ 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 อยากเรียนผู้ชมนี้ครับว่าทุกช่วงเวลาของการซื้อรถยนต์นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงแค่มอเตอร์โชว์หรือว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปเพราะฉะนั้นอยากเรียนผู้ชมว่าการซื้อรถยนต์อีซูซุนั้นทุกๆเวลาทุกๆโอกาสอยากใช้คำว่าอีซูซุซื้อง่าย ลูกค้าหลายๆท่านมองว่าอาชีพของท่านอาจจะเป็นข้อจำกัดในการที่จะออกรถจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคำว่าซื้อง่ายหมายความว่าทุกๆ ครั้งของการที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายไปหาข้อมูลจากทางลูกค้า แล้วก็นำเสนอรถที่ตรงใจท่าน ประกอบกับการที่เราจะเป็นการเช่าซื้อหรือจัดซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่เราใช้เนี่ยต้องตอบโจทย์ แล้วก็ต้องทำให้ท่านนั้นเข้าใจได้เลยว่าท่านจะวางดาวเท่าไหร่ดี ท่านจะผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ดีเรื่องการวางแผนหมดที่ดีให้ พร้อมๆกับการจัดหาบริษัท leasing ที่ทำให้ท่านนั้นสบายใจเลยว่าเราดาวแค่ไหนผ่อนเท่าไหร่ สบายๆ แล้วก็ซื้อได้แน่ๆ พร้อมๆกับเงื่อนไขที่จะไปกับรถยนต์ พร้อมๆกับเรื่องของอุปกรณ์ที่ท่านพอใจ แล้วก็สุดท้ายครับบริการหลังการขายที่ มั่นใจได้ว่าทั่วประเทศไทยมีศูนย์อีซูซุอยู่ทุกที่ พร้อมๆกับเงื่อนไขการซ่อมที่ถูกมาก หมื่นกิโลเมตรค่าใช้จ่ายพันกว่าบาท เช็ค สองหมื่น กิโลเมตร สองพัน กว่าบาท นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถยุคพศนี้ครับ
โอ้โหฟังแล้วอยากได้มากขึ้นมากเลยครับพี่ครับโอ้โหเอาง่ายๆครับถ้าสรุปสั้นๆเลยก็คือ
ครับ
Isuzu จะ take care ในทุก
คุ้ม
step เลยตั้งแต่ต้นยันจบเลยแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
after sale ไปอีกด้วยครับโอเคครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลจากพี่ยุทธเยอะมากๆเลยรู้สึกแบบอยากจองจริงๆครับ
ใช่ครับ ครับ อีกสักคันหนึ่งครับคุณพ่อ
<laughs> ได้ครับแต่อะไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ